สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีให้คนอื่นนำสินค้าของเราไปขายให้เรานะครับ โดยที่เราจะแบ่งค่าคอมมิชชั่นให้กับเขานะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือตลาดพันธมิตรนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้า TikTok Shop ของเราให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้เราสังเกตด้านบนนะครับ ตรงคำว่าการตลาดกับพันธมิตรนะครับ ให้คลิกเข้าไปครับผม จากนั้นนะครับเมื่อเข้ามาหน้านี้สังเกตทางด้านซ้ายนะครับ ตรงแผนให้เราเลือกแผนแบบเปิดครับอของหน้าเพื่อนๆคงจะยังไม่มีข้อมูลพวกนี้นะครับ เป็นหน้าเปล่าๆเนาะก็ไม่ต้องไปสนใจของผมนะครับ ให้เราไปกดตรงมุมด้านขวาบนครับ แผนแบบเปิดรายการใหม่ครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ มันจะให้เลือกว่าเราต้องการให้คนอื่นเอาสินค้าอะไรเราไปขายได้บ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทุกคนเอาสินค้าของเราทั้งหมดในร้านไปขายเนี่ยก็คลิกทีเดียวได้เลยครับ ผมเลือกทีเดียวหมดเลยตรงนี้นะครับ แต่ถ้าผมอ่าอย่างผมจะจะเลือกแค่สามรายการนะครับ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณนี้ครับสี่ชิ้น ผมเลือกเสร็จแล้วผมกดถัดไปครับ จากนั้นนะครับหน้านี้เขาจะให้เรากรอกค่าคอมมิชชั่นที่เราจะแบ่งให้กับผู้ขายนะครับ อธิบายคืออ่าผมขายเข็มกลัดตัวนี้อยู่หนึ่งร้อยสิบห้าบาทเนาะผมจะแบ่งค่าคอมมิชชั่นให้กับคนที่เอาสินค้านี้ไปขายผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้มันก็จะบอกว่าถ้าเราแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราต้องแบ่งเงินให้กับผู้ขาย สิบเอ็ดบาทจุดห้าสิบ สตางค์นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า TikTok จะหักค่าคอมมิชชั่นที่เราขายได้ทุกออเดอร์นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราต้องบวกด้วยนะครับ แสดงว่าอันนี้ผมเสีย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ผมเสียให้กับผู้ขาย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสียให้ TikTok เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะอันนี้ผมสมมุตินะ ถ้าผมเสีย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า สิบเก้าบาทนะครับ ผมขายได้หนึ่งร้อยสิบห้าบาท ผมเสียไปแล้ว สิบเก้าบาทนะครับ ถ้าผมใส่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยังไงผมก็เสีย สิบเก้าบาท ต้องคำนวณแบบนี้ด้วยแบบนี้ด้วยนะครับ แต่ผมโอเคเนาะ อันนี้ผมเสีย สิบเก้าบาทไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ผมจะ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับ สิบหกบาท อันนี้ผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า อันนี้ผมขายถูกนะครับ ผมจะให้ผู้ขายแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยไปครับ เปลี่ยนเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน สิบ ดีกว่า มันดูน้อยๆ ถ้าเราให้ค่าคอมมิชชั่นน้อย คนอื่นที่จะมาขายให้เราเขาคิดว่ามันไม่คุ้มที่จะขายให้เรานะครับ เขาก็จะไม่เอาสินค้าเราไปขายเนาะ เราก็ต้องคิดตรงนี้เผื่อไว้ด้วยนะครับ อันนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ประมาณนี้นะครับ ถ้ายิ่งเราให้ค่าคอมมิชชั่นเยอะเนี่ย คนอื่นก็อยากจะขายสินค้าให้เรานะครับ เพราะว่าเขาจะได้ตังค์เยอะเนาะ คำนวณยังไงก็ได้ครับ อย่าให้เราขาดทุนนะครับ ต้องบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะ ส่วนตรงนี้คือเราจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้ครับ มันคือช่องที่เราจะใส่อธิบายเกี่ยวกับสินค้าเราครับ อย่างเช่นอันนี้ผมเป็นเข็มกลัด เพราะว่าเป็นอธิบายว่าเข็มกลัดพญานาค ติดหน้าอกอะไรเงี้ยครับ เข็มกลัดติดหน้าอกแฟชั่นนะ ยกตัวอย่าง ส่วนตรงนี้เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับ แต่ผมขออธิบายไว้หน่อยหนึ่งเนาะ อ่า ช่อง ตัวอย่างสินค้าฟรีก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราจะกำหนดนะครับ มันก็จะ อ่า ปริมาณตัวอย่างสินค้านะ ก็คือ กี่ชิ้นเราก็กำหนดไปนะครับ ตรงนี้ระยะเวลาที่เราจะให้คนอื่นขายให้เราเนี่ย ผม อ่า ถาวรนะครับ ขายได้ ทุกวันนะครับผม ถ้าเราจำกัดเวลาเนี่ย เจ็ดวันหนึ่งเดือนอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ สินค้าเราก็จะ สามารถให้คนอื่นขายได้แค่เจ็ดวันหนึ่งเดือนนี้นะครับ เมื่อถึงเวลาเขาจะขายให้เราไม่ได้แล้ว อย่างนี้นะครับ จำนวนแฟนคลับก็ ผู้ขายให้เรา เราจะ เราจะจำกัดผู้ขายให้เรากี่คนนะครับ ก็มีตัวเลือกแค่นี้นะครับ ห้าพัน กับ หนึ่งหมื่น คนครับ ผมมากกว่าศูนย์นะครับ ก็คือไม่จำกัดเลย ใครก็ขายให้ผม ใครขายให้ผมก็ได้นะครับ ส่วนปริมาณการขาย สามสิบ วันเนี่ยครับ ก็คือ สามสิบ วันนี้เราจะกำหนดว่า อ่า เราได้เท่าไหร่แล้วเราจะพอนะครับ สมมติผมเลือกตรงนี้นะครับ สองร้อยแปดสิบ บาท อ่า ถ้าสมมติผมขายได้ สองร้อยแปดสิบ บาท ผมก็พอแล้วนะครับ ก็ไม่เอาละ เพราะสินค้าเราก็จะ คนอื่นก็จะเอาสินค้าเราไปขายให้อีกไม่ได้นะครับ ผมก็เลือกมากกว่าศูนย์นะครับ ก็คือไม่จำกัด อันนี้ จำนวนเนื้อหา e-commerce สามสิบ วันนะครับ จำนวนเนื้อหาอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจครับ ก็ใส่ตรงนี้ไปก่อนแล้วครับ มากกว่าศูนย์ ก็พูดง่ายๆก็คือไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรครับ ปล่อยว่างๆไปเลยครับผม โอเค เสร็จแล้วเนาะ แล้วก็กดส่งได้เลยครับ กดตกลงไปครับ อ่า สี่ชิ้นนี้นะครับ ที่ผมเลือกมาเมื่อกี้ หน้านี้สามารถแก้ไข สามารถลบได้นะครับ แก้ไขตรงนี้ลบตรงนี้นะครับ หรือว่าจะแก้ไขค่าคอมตรงนี้ได้โดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ไขให้ดูเนาะ อันนี้ผมจะแก้เป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วกันครับ กดเสร็จสิ้น อ่า แก้ให้ทันทีเลยนะครับผม ก็เป็นอันจบแล้วนะครับ วิธีเพิ่มยอดขายโดยตลาดพันธมิตรนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ